สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะ ครูจะมาพูดถึงเรื่องดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาลบ้างนะคะ ทีนี้ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาลเด็กๆ ก็ได้ศึกษาจากชั่วโมงที่แล้วไปบางส่วนแล้วนะคะ ว่าโลกของเราเนี่ยก็อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลเช่นเดียวกันนะ โดยมีดวงอาทิตย์นะคะเป็นจุดศูนย์กลาง เราก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ดาวเคราะห์ดวงต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย แต่วันนี้นะคะเราจะมาศึกษาเจาะลึกถึงลักษณะที่พิเศษของดาวเคราะห์แต่ละดวงนะคะ ในระบบสุริยะจักรวาล ว่าดาวเคราะห์แต่ละดวงเขามีลักษณะพิเศษอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะวันนี้นะคะครูก็มีวิดีทัศน์นะคะ เกี่ยวกับดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาลให้เด็กๆดูนะคะ เดี๋ยวเราไปศึกษานะคะ พร้อมๆกันจากวิดีทัศน์ได้เลยค่ะ
ในห้วงอวกาศอันกว้างไกล อันเป็นที่พักอาศัยของเหล่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกมากมาย บ้างตั้งหลักปักฐาน บ้างเดินทาง และบ้างก็พลัดหลง กัปตันอาจหาญต้องออกเดินทางล่องลอยในห้วงระบบสุริยะจักรวาลอันยิ่งใหญ่ เพื่อส่งสิ่งมีชีวิตผู้พลัดหลงเหล่านั้นสู่ดาวเคราะห์ที่เหมาะสม เด็กน้อยทั้งหลายเอ๋ยจงร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่นี้เถิด เฮ้อฮ่าฮ่า โอ้ นี่สินะ ดวงอาทิตย์ของระบบสุริยะจักรวาล เป็นดาวฤกษ์เพียงดวงเดียวและเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาล มีพลังงานความร้อนในตัวเอง อืม ร้อนขนาดนี้คงไม่มีสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่ได้แน่ๆ ไหนคอม ขอดูข้อมูลหน่อยสิ
ระบบสุริยะจักรวาล มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง และมีดาวเคราะห์บริวารอีก แปด ดวง โคจรอยู่รอบในรูปวงรี ใกล้ๆดวงอาทิตย์นี้มีดวงดาวที่เล็กที่สุดในระบบสุริยะนี้อยู่ด้วย ดาวพุธไง คือชื่อของดาวดวงนั้น ด้วยความที่ใกล้ดวงอาทิตย์มาก ด้านที่หันเข้าดวงอาทิตย์จึงมีความร้อนสูง ในขณะที่ด้านตรงข้ามก็จะเย็นจัดเลยทีเดียว ชาวอวกาศให้ฉายามันว่าเต่าไฟแช่แข็ง
อืม สงสัยนี่อาจเป็นบ้านเกิดของเจ้านี่สินะ นั่นดาวอะไรน่ะ อยู่ใกล้กันแถมมีขนาดใกล้กันอีกแน่
ดวงแรกคือดาวศุกร์ ดาวดวงนี้ร้อนจัดเลยล่ะขอรับ เพราะความร้อนถูกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขังเอาไว้นะสิ เนื่องจากคล้ายอีกดาวมาก เขาจึงเรียกว่าดาวฝาแฝด ดาวอีกดวงที่ใกล้กันซึ่งชื่อว่าโลก โลกมีสีฟ้าเพราะมีพื้นเป็นน้ำจากจากที่อื่น และมีสิ่งมีชีวิตอยู่แน่นไปหมดเลยล่ะขอรับ ดาวเคราะห์นี้เรียกดาวเคราะห์แห่งพื้นน้ำ
อืมนั่นสินะเหมือนคู่แฝดกันจริงๆด้วยอืมแล้วเจ้านี่มันน่าจะอยู่บนดาวดวงไหนนะ อ่ะให้มันไปว่ายในน้ำดีกว่า งั้นต้องส่งไปโลกสินะ
ขอรับ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันอะไรน่ะน่ากลัวจัง
นั่นคือดาวอังคารขอรับ ที่เห็นนั่นคือพายุฝุ่นที่เกิดจากความแปรปรวนของอุณหภูมิ สีแดงคือสีของพื้นผิวที่เป็นแร่เหล็กและสนิม เป็นดาวที่น่าเกรงขามสมฉายา เทพเจ้าแห่งสงครามขอรับ
อืมงั้นดาวดวงนี้ต้องเหมาะกับเจ้านี่แน่ๆ อืมแค่ดาวที่สี่ก็น่ากลัวแล้วสิรีบไปต่อดีกว่า โหนั่นมันอะไรเนี่ยแม่เจ้าโว้ยใหญ่สุดๆไปเลย
ขอรับขอรับ เรามาถึงดาวพฤหัสบดีแล้วล่ะขอรับ ดาวดวงนี้ใหญ่ที่สุดในดาวบริวารทั้งแปด แต่น่าแปลกนะขอรับที่มันกลับมีน้ำหนักเบามาก เพราะเป็นก๊าซคล้ายก้อนเมฆเสียส่วนใหญ่ และดาวดวงนี้มีดวงจันทร์บริวารมากที่สุดถึง หกสิบสาม ดวงด้วยกัน ที่เห็นเป็นวงเหมือนดวงตาอยู่บนพื้นผิวนั่นคือพายุขนาดใหญ่ จึงทำให้บางคนเรียกดาวพฤหัสว่ายักษ์ตาเดียวขอรับ
อืมเป็นตาแดงซะด้วยสิ งั้นเจ้านี่คงเหมาะกับดาวดวงนี้ที่สุดแล้วล่ะ ติดติดกันนี่เจอดาวดวงแปลกๆอีกแล้วเฮ้
อ๋อ นั่นน่ะ ดาวเสาร์ขอรับกัปตัน ลักษณะเด่นของมันคือวงแหวนที่ล้อมรอบอยู่นั่นไง รู้ไหมขอรับ วงแหวนนั่นคือน้ำแข็งนะ มันซ้อนกันไปมาหลายพันวงเลยทีเดียว อีกอย่างดาวดวงนี้ก็เบามากจนลอยน้ำได้ เพราะเป็นก๊าซเสียส่วนมาก เหมือนดาวพฤหัสนั่นไง
อืม ถ้างั้นก็คงเหมาะกับเจ้านี่แล้วล่ะ
ตื่นตื่นกัปตัน เราเจอดาวดวงต่อไปแล้ว
<sighs> ขอบใจคอมแหมตั้งแต่ดาวพฤหัสมานี่ดาวบริวารเริ่มอยู่ห่างๆกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วสิ แล้วนั่นมันอะไรนะคอมมันหมุนตะแคงได้ตลกจริงๆเลย
ดาวยูเรนัสนะขอรับ แกนดาวมันเอียงมากกว่าดาวดวงอื่น เลยเห็นมันตะแคงหมุน
อืมตลกดีนะงั้นเจ้านี่ต้องชอบดาวดวงนี้แน่ๆ
ขอรับ มาถึงดาวบริวารดวงสุดท้ายในระบบสุริยะแล้วละขอรับกัปตัน
ไหนไหนอืมทำไมมันมีสีคล้ายกับดาวยูเรนัสจังล่ะ
ดาวนี้ชื่อเนปจูนขอรับ มันมีก๊าซมีเทนมากเหมือนกับดาวยูเรนัสนะสิทำให้เรามองเห็นมันเป็นสีน้ำเงินเขียวอย่างนี้นะขอรับ แต่ดาวดวงนี้ใจกลางมันเป็นหินนะ อีกอย่างวงพายุสีดำที่พื้นผิวนั่นก็เป็นเอกลักษณ์ช่วยให้ไม่สับสนกับดาวยูเรนัสด้วยละขอรับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง เอ๊ะไหนว่าเนปจูนนี่ดวงสุดท้ายแล้วไง แล้วนั่นมันดาวเคราะห์อะไรล่ะ
อ๋อ นั่นมันดาวเคราะห์แคระชื่อดาวพลูโต อยู่นอกสุดเลย นี่เป็นดาวเคราะห์แคระเพราะมีลักษณะไม่ครบตามดาวเคราะห์นะขอรับ สรุปดาวเคราะห์บริวารก็มีแปดดวงละขอรับกัปตัน
อืมไหนคอม นายลองไล่ดาวแต่ละดวงตามลำดับจากดวงอาทิตย์ให้หน่อยสิ ฉันทำท่าจะลืมแล้วล่ะสิ
ได้ขอรับกัปตัน จากดวงอาทิตย์ ก็มาเป็นดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน และสุดท้ายแล้วคือดาวเคราะห์แคระชื่อดาวพลูโต
อืม ขอบใจมากคอม เอาล่ะ มาระบบสุริยะคราวหน้า ฉันต้องไม่ลืมแน่ๆว่าดาวไหนชื่ออะไร และมีลักษณะยังไง <laughs> ไปพวกเราไปกันต่อเลยคอม
ขอรับ
ค่ะเด็กๆคะหลังจากที่เราดูวิดีทัศน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะครูก็จะมาสรุปนะคะดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาลให้เด็กๆฟังกันอีกหนึ่งรอบนะคะทีนี้เราก็จะรู้แบบเบสิกตั้งแต่เราเรียนสมัยประถมแล้วนะคะว่าโลกของเราถือว่าเป็นดาวเคราะห์ดาวเคราะห์คืออะไรดาวเคราะห์ก็คือดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตนเองถูกไหมคะเสร็จแล้วเราก็จะมองว่าโลกของเราโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์นะคะซึ่งการโคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยแหละเราจะเรียกว่าระบบสุริยะจักรวาลนะคะทีนี้เราก็จะมาดูนะคะในส่วนของระบบสุริยะจักรวาลหรือ Solar System นะคะในระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยจากชั่วโมงที่แล้วที่เราเรียนไปนะมันก็จะต้องประกอบไปด้วย Sun ก็คือดวงอาทิตย์นะคะ Mercury คือดาวพุธนะคะทีนี้ Sun ดวงอาทิตย์เนี่ยจะเป็นดาวฤกษ์นะ Mercury หรือดาวพุธนะคะเป็นดาวเคราะห์วีนัสนะคะดาวศุกร์นะคะ Earth คือโลกมาคืออังคารนะคะจูปิเตอร์คือพฤหัส Saturn คือดาวเสาร์นะคะแล้วก็ยูเรนัสเนปจูนตัดพลูโตออกนะคะแต่อันนี้เอามาให้ดูเพื่อที่จะได้ตอบย้ำนะว่าพลูโตจัดเป็นดาวเคราะห์แคระนะคะทีนี้แต่ละดวงของเขาก็จะมีลักษณะพิเศษแตกต่างกันออกไปนะคะซึ่ง ลักษณะของเขาขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะคะ ฉายาของเขาก็มีนะคะ อย่างเช่นเราบอกว่าดวงอาทิตย์จัดเป็นดาวฤกษ์นะคะ ดาวฤกษ์คือดาวที่มีแสงสว่างในตนเอง ซึ่งดวงอาทิตย์ไม่ต้องพึ่งพานะคะ แสงสว่างจากใครเลย ซึ่งต่างจากโลกของเรา โลกของเราถ้าไม่มีดวงอาทิตย์เราอยู่ไม่ได้ ถูกปะ เพราะว่าไม่มีแสงสว่างนะคะ ในตนเองเหมือนกับดวงอาทิตย์ โลกของเราก็ต้องอาศัยแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ อาศัยแสงสว่างจากดวงจันทร์นะคะ เพราะฉะนั้นโลกของเราจึงจัดว่าเป็นดาวเคราะห์นั่นเอง ความหมายของคำว่าดาวเคราะห์คือดาวที่นะคะ ไม่มีแสงสว่างในตนเอง ต้องอาศัยแสงสว่างจากคนอื่นนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของดาวเคราะห์ค่ะ ค่ะ พอมาพูดถึงดวงอาทิตย์เนาะ ดวงอาทิตย์ก็จะเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาลเลยนะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการดึงดูดให้ดาวเคราะห์นะคะทั้งหมดเนี่ยมารวมตัวอยู่นะคะ ทีนี้พอบอกว่าดาวเคราะห์นะคะ ดวงอาทิตย์เนี่ยมันก็จะมีนะคะก๊าซไฮโดรเจน แล้วก็ก๊าซฮีเลียมอยู่นะคะ อยู่เยอะมากเลยในส่วนของดวงอาทิตย์ นอกจากนั้นนะคะ ปรากฏการณ์บนดาวอาทิตย์เนี่ยเราจะเรียกว่าปรากฏการณ์เทอร์โม อะไรคะ ฟิวอะไรคะ ฟิวชั่นนะคะ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์นะคะ ที่ทำให้ดวงอาทิตย์เนี่ยมันสามารถเปล่งพลังงานแสงของมันออกมาได้นะคะ ส่งมายังโลกของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะพูดถึงในส่วนของดวงอาทิตย์นะ ดวงอาทิตย์นะคะ ก็จะโคจรแล้วก็ดึงดูดให้ดาวเคราะห์นะคะ ทั้งแปดดวง แปดดวงเท่านั้นนะ ตัดพลูโตออกนะคะ ในระบบสุริยะจักรวาลเนี่ย มันเกิดการหมุนแล้วก็โคจรได้นะคะ ทีนี้เรานอกจากเรารู้เกี่ยวกับดวงอาทิตย์ไปแล้วเนาะนะคะ เราก็ต้องรู้แล้วนะคะว่าดาวเคราะห์แต่ละดวงเขาก็มีลักษณะที่พิเศษนะคะ แตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งไอ้ดาวเคราะห์แตกต่างกันออกไปนะ เขาก็จะมีลักษณะของเขาโดยเฉพาะ เรามาดูดาวดวงแรกก่อนนะคะ ดาวดวงแรกครูจะพูดถึงว่าดาวพุธนะ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดนะคะ ดาวพุธเนี่ยฝั่งที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะร้อนจัด นะคะ แล้วก็มันจะเย็นจัดนะคะ ในเวลากลางคืนนะคะ หรือว่าด้านฝั่งที่ตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะเย็นจัดนะ เพราะฉะนั้นอุณหภูมิของมันนะแบบติดลบมากเลยนะคะ ร้อนก็ร้อนจัดนะคะ เย็นก็เย็นจัด จนดวงอาทิตย์ เอ่อ จนดาวพุธเนี่ยนะคะ ได้ฉายาว่าเตาไฟแช่แข็งนั่นเองนะคะ ให้จำไว้เลยนะ ดาวพุธได้ฉายาว่าเตาไฟแช่แข็ง สาเหตุที่มันได้ชื่อว่าเตาไฟแช่แข็งเพราะมันจะมีด้านที่หันหาดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะร้อนจัด ส่วนด้านที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะคะ อุณหภูมิมันจะเย็นจัดนั่นเองนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดนะคะ จัดว่าเป็นดาวเคราะห์วงในนะ อันนี้เป็นวงในนะคะ ให้จำไว้นะ เป็นวงในนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ที่สุดนั่นเองนะ ชื่อว่าเตาไฟแช่แข็งนะ สำหรับดวงอาทิตย์นะคะเด็กๆ ค่ะ ถัดมาจากดวงอาทิตย์นะ ก็คือดาวศุกร์หรือว่าวีนัสนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยได้ฉายาว่าเป็นฝาแฝดของโลกนะคะ มันไม่ได้มีส่วนประกอบอะไรคล้ายโลกเลย แม้กระทั่งแก๊สก็ไม่มีนะคะ แต่ทำไมมันถึงได้ชื่อว่าฝาแฝดของโลกหรือน้องสาวของโลก เป็นเพราะว่าขนาดของมันมีขนาดใกล้เคียงกับโลกของเรานั่นเองนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวศุกร์เอ่อเป็นดาวเคราะห์นะคะที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลเลยนะคะ มีความร้อนถึง สี่ร้อยแปด สี่ร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็ความร้อนเนี่ยก็จะทำให้ทุกอย่างนะคะ ลุกกลายเป็นไอหมอกนะคะ หรือว่าพวกกรดกำมะถันปกคลุมอยู่ ถ้าเราดูจากรูปเนี่ยเราจะเห็นเลยนะคะ ที่มันเป็นริ้วๆๆๆปกคลุมนะคะ ก็คือหมอกของพวกกำมะถันนั่นเองนะนะคะ เพราะฉะนั้นดาวศุกร์ก็เลยได้ชื่อว่านะคะ ฉายาของดาวศุกร์นะ ฝาแฝดของโลกนะคะ หรือน้องสาวของโลกบอกแล้วนะ ว่ามันไม่ได้เหมือนโลกเลยนะคะ ไม่มีอะไรเหมือนโลกเลย แต่มีแค่อย่างเดียวนะคะ ที่ทำให้มันได้ฉายาว่าฝาแฝดของโลก หรือน้องสาวของโลกก็คือขนาดนั่นเอง เพราะขนาดของมันใกล้เคียงกับโลกค่ะเด็กๆต่อมาค่ะ หลังจากดาวศุกร์แล้วโลกของเรานะคะ โลกของเรานะตอนนี้เป็น ดาวเคราะห์ดวงเดียวนะคะ ที่ประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตนะคะ โลกของเราจะประกอบไปด้วยน้ำสามในสี่นะคะ ก็คือมีน้ำสามแล้วก็ดินหนึ่งนะคะ โลกของเราเนี่ยนะคะก็จะหมุนนะคะรอบดวงอาทิตย์ในทิศทางนะคะ ทวนเข็มนาฬิกานะ โลกของเราหมุนทวนเข็มนะ ไม่ได้ตามเข็มนะคะ ซึ่งวงโคจรในการที่มันจะหมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ยจะใช้เวลา สามร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า นะคะ วัน หรือพูดง่ายๆคือใช้เวลาหนึ่งปีนั่นแหละนะคะ การที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์นะคะ ก็เลยทำให้เกิดปรากฏการณ์ฤดูกาลขึ้นมานะคะ แต่นะคะถ้าโลกหมุนรอบตัวเอง จะทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าการเกิดกลางวันกลางคืนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็คือนะคะความหมายของมัน แต่ให้รู้ไว้โลกของเราได้ฉายาว่าดาวเคราะห์สีน้ำเงิน สาเหตุที่ได้ชื่อว่าดาวเคราะห์สีน้ำเงิน เพราะมีน้ำนะคะสามเลยนะคะ ดินเพียงแค่หนึ่งเท่านั้น สามในหนึ่งนะคะ ก็เลยเป็นในส่วนของดาวเคราะห์สีน้ำเงินนะคะ เราก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา สาม ร้อยหกสิบห้าจุด ยี่สิบห้า นะคะจุดสองห้านะคะสามร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า วันนะคะ แล้วก็หมุนรอบตัวเองนะคะ ใช้เวลานะคะอ่าหนึ่งวันนะคะทำให้เกิดปรากฏการณ์นะคะ กลางวันกลางคืนขึ้นมา แต่ถ้าหมุนรอบดวงอาทิตย์ทำให้เกิดฤดูกาลนะ นอกจากนั้นนะคะ โลกของเราทำมุมนะคะ แกนโลกเอียง ยี่สิบสาม เศษหนึ่งส่วนสอง องศานะคะ อ่าอันนี้นะก็คือข้อนะคะที่ลักษณะพิเศษของโลกของเรานะนะคะ แล้วโลกของเราเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะปัจจุบันที่ค้นพบนะว่ามีสิ่งมีชีวิตชนิด เดียวนะคะ หมายถึงว่าเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นะคะ ต่อมา อันนี้เขาบอกว่ามนุษย์ต่างดาวชอบมาจากดาวอังคาร แต่ดาวอังคารก็มีสภาพนะคะ มีอากาศบางส่วนนะคะ ที่ใกล้เคียงกับโลกของเรา แต่เราก็ยังไม่สามารถอยู่ได้นะคะ เพราะไม่มีก๊าซออกซิเจนนะคะ ทีนี้เราบอกว่าดาวอังคารหรือว่ามานะ ดาวอังคารเราจะเรียกอย่างว่าดาวเคราะห์สีแดงนะคะ หรือเรียกว่าเทพเจ้าแห่งสงครามก็ได้ สาเหตุเลยเพราะว่ามันจะมีหินสีแดง ไอ้หินสีแดงพวกนี้เกิดจากสนิมนะคะหรือที่เราเรียกว่าเหล็กออกไซด์นะคะ ดาวอังคารโหเขาบอกว่ามนุษย์เราน่าจะไปอยู่ดาวอังคารได้คือว่าจริงๆมันอยู่ยากเหมือนกันนะ เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยมันจะมีฝุ่นเต็มไปหมดเลยนะคะ ฝุ่นคล้ายสนิมอะเด็กๆรู้จักสนิมใช่ปะอันนี้ก็จะเป็นแบบฝุ่นสนิมเหล็ก เพราะว่ามันเป็นเหล็กพวกเหล็กออกไซด์นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ผิวของดาวอังคารเนี่ยนะคะ มันจะเหมือนกับทะเลนะคะ ที่มีหินสีแดงๆอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ มีหุบเขานะคะ มีเหวโออยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่ามนุษย์เราจะอยู่ได้ไหม แต่ถ้าเกิดตามความหลักทฤษฎีนะคะ ก็ยังไม่เหมาะสมต่อการอยู่ได้นะคะ ของโลกของเรานะคะ คือสิ่งมีชีวิตยังไม่อาศัยอยู่ได้นะคะ แต่ว่ามันก็มีบางส่วนที่เขาบอกว่าเฮ้ยมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมันมาจากดาวอังคาร เขาเชื่อเลยว่ามาจากดาวอังคารนะ มันไม่ดาวดวงอื่นเลยนะคะ แต่ก็ยังไม่มีสำรวจออกมานะคะ พบสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนดาวอังคารได้นะ แต่มันมีแหล่งน้ำนะ ดาวอังคารยังพอมีแหล่งน้ำอยู่นะคะ ต่อมาดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยมีขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ในระบบสุริยะจักรวาล มีวงแหวนนะคะ ล้อมรอบถึงเก้าวง แต่วงแหวนเนี่ยมันไม่ชัดเจนนะคะ สาเหตุที่มันไม่ชัดเจนเพราะว่ามันไม่หนานะคะ วงแหวนก็จะเกิดจากพวกนะคะ ก้อนน้ำแข็งนะคะ แล้วก็เกิดจากพวกฝุ่นละอองต่างๆรวมตัวกันนะคะ ทีนี้ดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ ดาวพฤหัสเราจะเรียกว่าดาวเคราะห์ยักษ์นะ ก็จะมีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ ในระบบสุริยะจักรวาล จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ยาวเท่ากับ สิบเอ็ดจุดสอง เท่าเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังได้ชื่อว่าเป็นดาวเคราะห์แก๊ส เพราะว่ามันมีส่วนประกอบของแก๊สนะคะ ไฮโดรเจน แล้วก็ฮีเลียมนั่นเองนะ อ่ะทีนี้ดาวพฤหัสให้จำไว้มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ มีบริวารมากที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล ณ ปัจจุบันนะมีบริวารก็คือพวกดวงจันทร์ไม่ปาไปร้อยฝ่าดวงแล้วเหรอนะคะ เพราะว่ามันสามารถค้นพบได้เรื่อยๆ ยังไม่มีจุดสิ้นสุดเลยนะคะสำหรับดาวพฤหัสนั่นเองนะคะลูก ต่อมาเด็กๆดูดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์เนี่ยชื่อว่าดาวเคราะห์ประหลาดนะ ดาวเคราะห์ประหลาดทำไมถึงว่าเป็นดาวเคราะห์ประหลาด เขาบอกว่าเป็นดาวเคราะห์ที่แบบมีความสวยงามมากนะคะ สาเหตุเกิดจากวงแหวนที่มันล้อมรอบนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดเรามองด้วยกล้องโทรทัศน์เนี่ยเราจะเห็นเป็นวงแหวนนะคะ มีลักษณะที่พิเศษกว่าดาวอื่นๆนะ แต่จริงๆเนี่ยมันก็มีนะคะเป็นกลุ่มดาวเสาร์เนี่ยจะเป็นดาวเคราะห์แก๊สนะ ให้ดูไว้นะคะว่าเออที่มันประหลาดเนี่ยเพราะว่ามันมีแค่วงแหวนนั่นแหละนะคะ ที่ล้อมรอบตัวของมันนะคะ ก็เลยทำให้มันมีความสวยงาม แล้วก็มีลักษณะที่พิเศษกว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นๆนะคะ คือถ้าเป็นสมัยครูเนาะ ครูจะจำสมัยครูมันยังมีดาวพลูโตอยู่ไงครูจะจำว่าดาวพลูโตอะเล็กที่สุดอยู่ไกลที่สุดนะคะ ส่วนดาวเสาร์อะคือมีวงแหวน ส่วนดาวพฤหัสนะคะ ก็จะเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ส่วน ดาวอังคารครูจำไว้ว่ามีสีแดง เพราะว่ามันมีเหล็กออกไซด์อยู่นะคะ อันนี้ก็คือสมัยตอนเด็กๆที่ครูใช้เทคนิคในการจำนะ ค่ะ นอกจากดาวเสาร์แล้วเด็กๆคิดว่าถัดจากดาวเสาร์คือดาวอะไรคะ ที่อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลของเรา เมื่อกี้ไล่มาแล้ว พุธ ศุกร์ โลก อังคาร แล้วก็เสาร์แล้ว เสาร์เราไปอะไรต่อคะเด็กๆ เสาร์เราไปอาทิตย์หรอ ไม่ใช่นะนะคะ เพราะว่าดวงอาทิตย์นะคะ ไม่ได้เป็นดาวเคราะห์นะ แต่ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์นั่นเองนะคะ อ่ะ พอหลังจากเสาร์แล้วนะคะ ดาวต่อไปนะ ก็คือในส่วนของดาวยูเรนัสนั่นเองนะ ดาวยูเรนัสเด็กๆอาจจะไม่ได้แบบค่อยจำมากนะคะ ดาวยูเรนัสกับดาวเนปจูนนะคะ ดาวยูเรนัสเนี่ยก็จะถัดจากดาวเสาร์นะคะ ดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์นะคะ แก๊สที่มีขนาดใหญ่นะ อยู่ในเป็นอันดับสามเลยนะคะ ในระบบสุริยะจักรวาลนะ ทีนี้นะคะเราบอกว่ามันก็จะมีลักษณะเป็นสีฟ้าๆอย่างเงี้ยแหละนะคะ มันก็จะบางคนเขาก็จะเรียกนะคะ อ่า เป็นดาวสมุทรนะคะ เพราะว่าอะไรมันมีสีฟ้าๆนะ เหมือนมีส่วนประกอบของน้ำ แต่จริงๆไม่ใช่นะ พวกนี้ก็จะมีนะคะในส่วนของแก๊สอยู่นะคะ เป็น ดาวเคราะห์แก๊สนั่นเองนะ อันนี้นะคะก็เราบอกว่าถ้าเรามองด้วยกล้องโทรทัศน์นะคะ เราก็จะสามารถมองเห็นได้นะคะ อืม อันนี้นะก็จะเป็นในส่วนของดาวยูเรนัส <coughs> ต่อมาถัดจากยูเรนัสเด็กๆคิดว่าเป็นดาวอะไร ดวงสุดท้ายละในระบบสุริยะจักรวาล ดาวอะไรเอ่ยเด็กๆ ดาวเนปจูนใช่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันได้เลยค่ะลูก ค่ะ และดวงสุดท้ายก็คือดาวเนปจูนนั่นเองนะคะ ดาวเนปจูนเนี่ย คนไทยเราจะเรียกว่าดาวสมุทรหรือดาวเกตก็ได้นะลูก ถือว่าเป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะลำดับสุดท้ายเลยนะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากๆเลยนะคะ ปัจจุบันนะคะ ดาวเนปจูนเนี่ยก็จะมีสีนะคะ ออกสีน้ำเงินน้ำเงินนะคะ เนื่องจากมีองค์ประกอบหลักของบรรยากาศนะคะ ผิวนอกเนี่ยก็จะเป็นพวกแก๊สไฮโดรเจน ฮีเลียม แล้วก็มีเทียมนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของแก๊สมีเทนด้วยนะคะ บรรยากาศของดาวเนปจูนเนี่ยก็จะมีกระแสลมที่รุนแรงมากอยู่ไม่ได้หรอกนะคะ แล้วก็อุณหภูมิที่ผิวของมันก็สูงถึงนะคะ สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เราบอกว่าเอา สองร้อยยี่สิบ แสดงว่ามันร้อนหรอ ไม่ใช่นะ มันเป็นอุณหภูมิติดลบนะคะ เพราะฉะนั้นดาวเนปจูนอุณหภูมิติดลบถึง สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสก็จะมีความหนาวมากนะคะ สาเหตุทำไมมันถึงหนาวมาก อุณหภูมิมันติดลบมาก เพราะว่ามันอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์ไงลูก พอมันอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มันก็ไม่ได้รับปริมาณนะคะ พลังงานความร้อนนะคะ จากดวงอาทิตย์เข้ามานะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เลยทำให้อุณหภูมิของมันติดลบนั่นเองนะ ดาวเนปจูนก็จะมีดวงจันทร์เป็นบริวารนะคะ แปด หรือว่าปัจจุบันน่าจะมีถึง สิบสี่ ดวงแล้วนะคะ ก็จะมีไททันนะคะ ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของดาวเนปจูนนั่นเองนะคะ เด็กๆค่ะ เป็นอย่างไรคะ วันนี้นะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนแล้วนะคะ ครูก็มีการบ้านให้เด็กๆทำนะ ให้เด็กๆนะคะ สรุปแผนผังนะคะ ระบบสุริยะจักรวาลว่าดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาลประกอบไปด้วยดาวอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เขียนรายละเอียดเพิ่มเติมมานะคะ แต่ละดวงมีลักษณะพิเศษอย่างไรนะ ให้เด็กๆทำเป็นการบ้านส่งครูนะคะ หลังจากนี้นะ สามวันที่เด็กๆได้เรียนไปนะสรุปแผนผังนะคะ ระบบสุริยะจักรวาลนะคะ เกี่ยวกับดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาล ว่ามีกี่ดวงแล้วแต่ละดวงมีลักษณะที่พิเศษอย่างไรนะคะ ตรงนี้ครูขอเก็บเป็นคะแนนนะคะ สิบ คะแนนแทนการสอบนะคะ ลูกนะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ของครูก็ได้ดำเนินการมาเสร็จสิ้นแล้วนะ ครูก็หวังว่านะคะ เด็กๆก็จะเอาความรู้ไปประยุกต์ใช้สำหรับในการทำการบ้านได้ถูกต้องนะคะแล้วก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงโควิด สิบเก้า อยู่นะ เด็กๆทุกคนก็อย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะคะ กินร้อนช้อนกลางแล้วก็สวมใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ